สวัสดีครับ วันนี้ YouTube Channel ช่างประปาฉบับบ้านๆก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกเช่นเคย เพื่อนำความรู้สาระดีๆมามอบให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะครับ ก่อนที่เพื่อนๆจะรับชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือถ้าจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดสั่นกระดิ่งหรือกดติดตามที่มุมจอด้านล่างได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆออกมาท่องเที่ยว สถานที่แห่งนี้นะครับ อยู่ในจังหวัดเพชรบุรีนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ สถานที่แห่งนี้ก็คือถ้ำเขาย้อยนะครับ อยู่ในอำเภอเขาย้อย จังหวัดเพชรบุรีนะครับ วันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆมีโอกาสได้ผ่านมาทางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ก็เลยมาถ่ายทำถ้ำเขาย้อยให้เพื่อนๆชมนะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ เข้าไปชมถ้ำเขาย้อยนะครับ และ พาเข้าไปนะครับ ชมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ภายบริเวณถ้ำเขาย้อยแห่งนี้นะครับ ว่าที่นี่นะครับจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรให้เพื่อนๆได้เข้ามาท่องเที่ยวหรือกราบไหว้บ้างนะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ที่ช่างประปาฉบับบ้านๆยืนอยู่นะครับ ก็คือบริเวณลานจอดรถของถ้ำเขาย้อยนะครับ เมื่อเพื่อนๆนะครับขับรถเข้ามานะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ ก็เลี้ยวเข้ามาในบริเวณถ้ำเขาย้อยแห่งนี้นะครับ ก็จะมีลานจอดรถที่กว้างขวางแบบนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถเลือกจอดได้เลยนะครับ แล้วก็ อันนี้บริเวณด้านซ้ายนะครับ ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับ ก็จะมีพญานาคอยู่สองต้นนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นป้ายนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ของถ้ำเขาย้อย สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ก็เป็นบริเวณด้านบนนะครับ ของถ้ำเขาย้อยนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆขึ้นมาจากบริเวณลานจอดรถด้านล่างนะครับ ขึ้นมาตามบันไดนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นลักษณะบันไดสองทางแบบนี้นะครับ มีทางขึ้นแล้วก็ทางลงนะครับ บริเวณด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีจุดที่เจ้าหน้าที่นะครับจำหน่ายดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ เพื่อนๆก็สามารถ ทำบุญนะครับ แล้วก็หยิบดอกไม้ธูปเทียนทองบริเวณนี้นะครับแล้วก็ขึ้นไปกราบไหว้นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในถ้ำด้านบนได้เลยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ เมื่อเพื่อนๆขึ้นมานะครับ จากบริเวณบันไดด้านล่างนะครับนี่ครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็เดินขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นบริเวณภายในถ้ำเขาย้อยนะครับ เพื่อนๆขึ้นมานะครับ ก็จะพบกับพระพุทธรูปปางสายญาตินะครับ องค์ใหญ่นะครับ ประดิษฐานอยู่ภายในถ้ำนะครับ นี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศของถ้ำเขาย้อยนะครับ และที่นี่นะครับก็เพื่อนๆนะครับก็สามารถมานั่งกราบไหว้นะครับ หลังจากที่เพื่อนๆนะครับทำบุญแล้วก็ซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ บริเวณด้านล่างมานะครับนี่นะครับ แล้วก็เพื่อนๆกราบไหว้พระพุทธรูปนะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็นำแผ่นทองคำนะครับ ปิดตามพระพุทธรูปจำลองนะครับ ที่ตั้งอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็ถ้ำแห่งนี้นะครับ ก็จะยาวไปทางด้านนู้นนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับ เดินชมถ้ำเขาย้อยแห่งนี้นะครับ ว่าด้านในนอกจากพระพุทธรูปปางสายญาติองค์ใหญ่องค์นี้แล้วยังมีอะไรอีกนะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็ขึ้นมาจากทางด้านบนนะครับ แล้วก็นำดอกไม้ธูปเทียนทองนะครับ กราบพระพุทธรูปปางสายญาตินะครับ ที่ประดิษฐานอยู่ในบริเวณถ้ำเขาย้อยแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ ถัดมานะครับ ก็จะเป็นบริเวณทางเดินนะครับ ด้านบนนี้นะครับ ก็ไปบริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ที่วัดถ้ำเขาย้อยแห่งนี้นะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับ กราบไหว้นะครับ พระพุทธรูปปางสายญาตินะครับ ที่เพื่อนๆเดินขึ้นมาจากบริเวณทางเข้านะครับ นี่นะครับด้านช่างประปาฉบับบ้านๆก็เดินอ้อมมาทางด้านล่างนะครับ และบริเวณด้านหลังของพระพุทธรูปปางสายญาตินะครับ ก็เป็นจุดที่ประดิษฐานนะครับรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆมาชมอย่างใกล้ชิดเลยครับรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ซึ่งมีความเก่าแก่ครับ แล้วก็ที่นี่จะมีแผ่นทองคำเปลวนะครับ ปิดเต็มเลยนะครับรอยพระพุทธบาทแห่งนี้นะครับนี่นะครับ แล้วก็บริเวณด้านในนะครับ ก็จะเป็นโถงลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านข้างนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่โดยรอบเลยนะครับ ก็พระพุทธรูปค่อนข้างเยอะนะครับ ที่นี่นะครับ อากาศจะไม่ค่อยร้อนนะครับ เพราะว่า ค่อนข้างโปร่งและโล่งนะครับ นี่ก็คือภายในบรรยากาศโถงถ้ำนะครับ ของถ้ำเขาย้อยนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆเดินไปบริเวณด้านนู้นนะครับ แล้วก็ไปชมจุดอื่นของถ้ำเขาย้อยแห่งนี้ครับ สำหรับเมื่อเพื่อนๆนะครับไหว้พระนอนนะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็เดินไปบริเวณด้านหลังนะครับก็จะมีรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ ถ้ำเขาย้อยแห่งนี้นะครับก็จะมีเป็นบริเวณทางขึ้นแบบนี้นะครับขึ้นไปบริเวณด้านบนนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ไม่ทราบนะครับว่าขึ้นไปแล้วจะพบเจออะไรนะครับแต่ว่า บริเวณด้านล่างนี้นะครับก็จะมีป้ายเขียนว่า ทางลงไหว้พระถ้ำอูทองนะครับแล้วก็จะมีป้ายเป็นทางลงนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นทางลงลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมนะครับว่าด้านล่างนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประดิษฐานอยู่นะครับเดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆลงมานะครับที่ป้ายเขียนว่าถ้ำอูทองนะครับทางลงก็จะเป็นลักษณะขั้นบันไดแบบนี้นะครับปูด้วยหญ้าเทียมทั้งหมดเลยนะครับนี่นะครับก็จะมีเป็นสองช่วงนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็เดินลงมาเรื่อยๆนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับเมื่อเพื่อนๆเดินมาภายในถ้ำอูทองนะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆลงมานะครับจากบริเวณด้านบนนะครับ ก็ที่ซอกหลืบด้านซ้ายเนี่ยนะครับก็จะมีพระเจ้าอูทองนะครับอยู่ภายในซอกหลืบบริเวณนู้นนะครับ นี่นะครับและก็จุดนี้นะครับก็เป็นจุดให้เพื่อนๆนะครับนำเหรียญนะครับ สามารถแลกได้ตรงจุดนี้นะครับก็จะเป็นเหรียญนะครับเพื่อนๆแลกเหรียญนะครับแล้วก็ เอามาใส่ที่พระประจำวันเกิดนะครับบริเวณด้านข้างนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆเกิดวันไหนนะครับเจ้าหน้าที่นะครับก็จะมีบอกว่าต้องใส่ จำนวนเท่าไรนะครับแล้วถัดมาทางด้านขวานี่นะครับก็จะเป็น เจ้าแม่กวนอิมนะครับแล้วก็มีพระพุทธรูปนะครับประดิษฐานอยู่ภายในซอก ถ้ำแห่งนี้นะครับนี่นะครับลักษณะนี้ก็คือบรรยากาศของถ้ำอูทองนะครับ ถ้ำนี้ค่อนข้างกว้างเลยนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับไปบริเวณอื่นของ ถ้ำเขาย้อยครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับพาเพื่อนๆไปชมถ้ำอู่ทองนะครับบริเวณด้านล่างนู้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็เดินย้อนมานะครับบริเวณโถงถ้ำแรกนะครับที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปปางสายญาตินะครับที่นี่ก็เป็นทางขึ้นนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆขึ้นไปบริเวณด้านบนครับว่าด้านบนจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประดิษฐานอยู่ครับเดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆเดินขึ้นมานะครับ ภายในบริเวณถ้ำเขาย้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นนะครับ ทางด้านขวามือนะครับ ก็จะเป็นลักษณะทางขึ้นเป็นบันไดแบบนี้นะครับ แล้วก็ปูหญ้าเทียมไว้ตลอดนะครับ เพื่อนๆสามารถเดินขึ้นมาได้นะครับ เมื่อเราขึ้นมาด้านบนนะครับ เราก็จะเจอพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ พื้นนี่เนี่ยเป็นปูหินอ่อนทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ทางด้านขวานะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ยกระดับนะครับ แล้วก็มีช่องแสงสว่างเข้านะครับ แล้วก็มีระฆังนะครับ อยู่จำนวนหลายใบนะครับ นี่นะครับ เมื่อเราเดินมานะครับ ก็จะมีซอกถ้ำอีกซอกนึงนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆเข้ามานะครับ อันนี้ก็พอเราเข้ามานะครับ ก็จะเจอพระพุทธรูปนะครับ สีทองประดิษฐานอยู่ภายในซอกถ้ำเล็กๆแห่งนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ ซอกถ้ำแห่งนี้นะครับ ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ
ของโลกก็เพราะอาศัย
หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับพาเพื่อนๆเข้าไปท่องเที่ยวบริเวณถ้ำเขาย้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ร่มไม้ ใบโพนี่เราจะ ใบโพต้นโพนั้นเป็นมีพระคุณกับพระพุทธศาสนา
นี่ครับเราขึ้นไปจากบริเวณนู้นนะครับ
พระ มากมายมหาศาล
แล้วก็เข้าไปไหว้
มาด้วยเพราะว่าเป็นโพคู่บุญคู่บารมีขององค์พระ
พระพุทธรูปปางไสยาสน์สีทององค์ใหญ่นะครับ แล้วก็ไปชมรอยพระพุทธบาทจำลองนะครับ
สัมมาสัมพุทธเจ้า
รวมถึงเข้าไปนะครับ
ถ้าหากว่า
ในบริเวณถ้ำอู่ทองนะครับ
ถ้าหากว่าท่านไหนเคยได้เรียนพุทธประวัติ
ตอนนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ออกมาจากบริเวณถ้ำเรียบร้อยแล้วครับ
ก็จะรู้กันดีอย่างว่า
เมื่อเพื่อนๆออกมาจากบริเวณถ้ำแล้วนะครับให้เพื่อนๆเลี้ยวซ้ายนะครับลงมาตามบันไดเลยนะครับ
ต้นพระศรีมหาโพธิ์นั้น เกิดมาใน
ณจุดนี้นะครับก็จะมีจุดให้เพื่อนๆนะครับ
วันเดียวกันกับองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เขาเรียกว่า
เข้าไปท่องเที่ยวและกราบไหว้สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับเพื่อนๆเดินมานะครับ
มหาชาติ สิ่งเจ็ดอย่างนั้นที่เกิดขึ้นมาวันเดือนเวลาเดียวที่ขององค์พระ
ก็จะมีเป็นสองทางนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นทางแรกนะครับพอเราลงมาจากบันไดนะครับเพื่อนๆก็เดินขึ้นมา
สัมมาสัมพุทธเจ้าว่านั่นก็คือต้น
นิดนึงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางเข้าถ้ำอีกถ้ำนึงนะครับ
พระศรีมหาโพธิ์นี่เราย่อ ทำไมศาสนาพุทธเราถึงไม่
เป็นถ้ำเล็กๆนะครับส่วนทางด้านขวานะครับอันนี้ก็
ไปที่เกิดได้ในองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทำไมถึงไม่ไป
เพื่อนๆเดินตรงเลยไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะบันไดพญานาคนะครับบันไดพญานาคเลยขึ้นไปด้านบนนะครับ
ที่ต้นไทรต้นโพ ทำไมถึงมาตรัสรู้ที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์
เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปเที่ยวในบริเวณถ้ำเล็กๆแห่งนี้ก่อนนะครับว่า
เพราะว่าเป็นโพคู่บุญคู่บารมีขององค์พระ
ด้านในจะมีอะไรนะครับ
สัมมาสัมพุทธเจ้า
ตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ
ในรายอย่างพระรา
สำหรับบริเวณนี้นะครับเมื่อเราเดินลงมานะครับ
ร่มโพไปได้ร่มไทรไปหา
จากบริเวณถ้ำเขาย้อยนะครับด้านขวามือนะครับ
ร่มมากุศลและอาหาร
ที่มีพระพุทธรูปปางไสยาสน์อยู่นะครับนี่ก็เป็นทางเล็กๆนะครับอันนี้ก็เป็นปูหญ้าเทียมเหมือนกันนะครับเพื่อนๆก็สามารถเดินมาได้นะครับ
อะไรก็อธิษฐานมาโพกุศลโลภะ พระคุณพ่อ ร่มพระคุณแม่ก็ เอาไว้แล้ว
อันนี้เป็นทางลงถ้ำนะครับ ถ้ำนี้จะไม่ค่อยมีคนลงนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมเลยครับ ตอนนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆลงมาในถ้ำนะครับ นี่นะครับเป็นบันไดที่เราลงมานะครับ ก็จะเดินมุดเข้ามานะครับ บริเวณที่วัดแห่งนี้ทำไว้นะครับ วัดถ้ำเขาย้อยทำไว้ให้นะครับ ก็เป็นทางเดินง่าย ๆนะครับ เป็นปูหญ้าเทียมทั้งหมดนะครับ เมื่อเราเดินเข้ามานะครับ ไม่ไกลเท่าไหร่นะครับ ไม่กี่ร้อยเมตรนะครับ เราก็จะเข้ามาสุดถ้ำแล้วครับ ก็จะเจอพระพุทธรูปนะครับ ประดิษฐานอยู่บริเวณด้านในแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับก็เป็นบรรยากาศภายในถ้ำนะครับ อันนี้เป็นถ้ำเล็ก ๆนะครับ จุดหนึ่งนะครับที่เพื่อนๆบางคนนะครับ มาเที่ยวถ้ำเขาย้อยนะครับ ก็ไม่รู้ว่ามีจุดนี้ด้วยนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็เลยพาเพื่อนๆมาชมนะครับ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นบันไดพญานาคนะครับ บริเวณด้านข้างถ้ำกันนะครับ ว่าด้านบนจะมีอะไรนะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ
ได้ทีนี้ได้ส่วนที่จำหน่ายดอกไม้
หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ พาเพื่อนๆเข้าไปไหว้พระนะครับไม่ว่าจะเป็นพระนอนนะครับรอยพระพุทธบาทนะครับ
และใบโพธิ์ที่นี่นะส่วนจะมีเจ้าหน้าที่
แล้วก็เข้าไปในถ้ำเล็กๆนะครับ
เป็นคุณครูคนโทษเรียนโพร้อยก็ส่วนที่ได้ว่า
บริเวณนี้นะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถัดมานะครับ เพื่อนๆก็เดินมานะครับก็จะมีลักษณะเป็นบันไดพญานาคแบบนี้นะครับ
หลวงพ่อร้อยไปบูอุปถัมภ์ ตั้ง ก็ทำหน้าที่ก็แลกแบงค์
นี่นะครับ สูงขึ้นไปบนยอดเขาเลยนะครับ
แจกตังค์ให้ท่านที่นะเราก็แลกแบงค์แจกตังค์เอาไว้ก่อน
เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆก็จะพาเพื่อนๆขึ้นไปชมนะครับ
นะเดี๋ยวเราป้าไปในถ้ำ
ว่า
ก็จะทำบุญตรงนั้นตรงที่ตรงนี้ที่
ถ้าเราเดินตามบันไดพญานาคขึ้นไปนะครับจะพบเจอกับอะไรนะครับเดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ
ก็เป็นสามของท่านนะครับ
สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆนะครับ ขึ้นมาบริเวณบันไดพญานาคนะครับ ขึ้นมาด้านบนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็สุดบริเวณหางพญานาคแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะเจอศาลานะครับ ที่ให้เรานั่งพักนะครับ เพื่อนๆมองมาทางด้านซ้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบันไดนะครับ ขึ้นไปบนยอดเขานะครับ ก็ค่อนข้างสูงชันนะครับ อันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆยังไม่ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินไปทางขวานะครับ นี่นะครับ ทางนี้ก็สามารถไปได้นะครับ แล้วก็มีป้ายเขียนว่าไปถ้ำสวรรค์นะครับ และถ้ำพระศรีอานะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปชมด้านนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ เดินขึ้นบันไดมาได้สักระยะหนึ่งนะครับเลาะตามชายเขามาเรื่อยๆนะครับ ทางเดินก็ค่อนข้างชันนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะบันไดคอนกรีตแล้วก็มีราวจับอย่างนี้มาให้ตลอดเลยนะครับ ตอนนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็มาถึงบริเวณทางเข้าถ้ำสวรรค์แล้วครับ อันนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของถ้ำเขาย้อยนะครับ ก็คือถ้ำสวรรค์นะครับ นี่นะครับบริเวณเป็นบริเวณทางเข้านะครับ ทางเข้าก็จะเป็นบันไดเหล็กนะครับ สีเหลืองนะครับ ลงไปด้านล่างนะครับเดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะลอง ลงไปดูดีครับว่าถ้ำสวรรค์จะเป็นอย่างไรครับ เดี๋ยวตามไปเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ลงลงมาตามบันไดเหล็กนะครับ เหลืองๆนะครับ ที่ค่อนข้างชันนะครับ ก็ลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็จะเจอบันไดนะครับ ที่เป็นลักษณะหินแบบนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ทะลุมานะครับ ภายในบริเวณถ้ำสวรรค์นะครับ อันนี้ก็เป็นโถงถ้ำสวรรค์นะครับ นี่นะครับ เป็นโถงถ้ำที่ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ แล้วก็สามารถเจาะทะลุขึ้นไป ด้านบนได้นะครับ มีแสงส่องสว่างนะครับ ที่นี่ไม่มืดนะครับ นี่นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของถ้ำสวรรค์นะครับ แต่ว่าแค่นี้ยังไม่จบครับ เพราะว่าช่างประปาฉบับบ้านๆเดินตรงไปอีกนะครับ นี่นะครับก็ จะเป็นลักษณะขั้นบันไดครับ ทางลงไปข้างล่างอีกนะครับ แล้วก็ข้างล่างจะมีไฟอยู่ด้านล่างนะครับ ก็น่าจะลงไปอีกสักระยะหนึ่งนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะ ลองเดินตามขั้นบันไดลงไปนะครับ ว่าถ้ำสวรรค์แห่งนี้จะไปสุดตรงไหนครับ เดี๋ยวตามช่างประปาฉบับบ้านๆไปเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆเดินตรงเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เรามาถึง ถ้ำสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับก็เป็นลักษณะถ้ำโถงกว้างๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ มีช่องนะครับให้แสงลอดผ่านได้นะครับ ภายในนะครับก็เป็นลักษณะพื้นปูนแบบนี้เลยนะครับ โถงถ้ำนี้จะค่อนข้างกว้างนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นบรรยากาศโถงถ้ำนะครับ แล้วก็ที่นี่นะครับ จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ นี่นะครับมีอยู่จำนวนสามองค์นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาถ้ำสวรรค์นะครับ ก็มากราบไหว้บริเวณพระพุทธรูปจุดนี้ได้นะครับ นี่นะครับช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆเดินชมนะครับ ภายในบริเวณถ้ำสวรรค์นะครับ นี่นะครับก็จะมีทางขึ้นไปด้านบนอีกนะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะมีเป็นปูนปั้นรูปเต่านะครับ สีทองอยู่หนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นลักษณะเต่าของอะไรนะครับ ก็ถูกปั้นอยู่บริเวณนี้หนึ่งตัวนะครับ นี่นะครับก็เป็นลักษณะโดยรอบนะครับของถ้ำสวรรค์นะครับ เป็นส่วนหนึ่งของวัดถ้ำเขาย้อยนะครับ แล้วก็บริเวณด้านนู้นนะครับ ก็จะยังมีบันไดให้เดินขึ้นไปด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆก็จะลองเดินไปดูนะครับ ว่ามันสามารถไปจุดไหนได้อีกนะครับ หลังจากที่ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับพาเพื่อนๆไปเที่ยวบริเวณถ้ำสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เราก็มีทางเดินต่อไปนะครับ ก็มีป้ายเขียนว่าถ้ำพระศรีอานนะครับ ตรงไปนะครับ เราก็จะเดินตามถนนคอนกรีตเลาะชายเขานี่ไปเรื่อยๆเลยนะครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆเดินต่อมานะครับ จากบริเวณถ้ำสวรรค์นะครับ ของวัดถ้ำเขาย้อยนะครับ นี่เราก็เดินมาตามทางคอนกรีตมาเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้ช่างประปาฉบับบ้านๆก็มาถึงบริเวณปากถ้ำพระศรีอานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆลงไปในนะครับ ภายในถ้ำพระศรีอานนะครับ จะไปชมว่าด้านในนะครับ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประดิษฐานอยู่นะครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับบริเวณจุดนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ พาเพื่อนๆนะครับ เข้ามาภายในบริเวณถ้ำพระศรีอานนะครับ เราเดินลงมาจากบริเวณด้านบนนะครับ ที่เป็นทางเดินคอนกรีตนะครับ ก็จะเป็นลักษณะขั้นบันไดหินลงมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เมื่อลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะมีบริเวณเป็นโถงถ้ำกว้างแบบนี้นะครับ นี่นะครับถ้ำนี้ทะลุถึงด้านบนได้นะครับ ก็จะมีแสงส่องสว่างนะครับ แล้วด้านในนะครับ ก็จะมีพระพุทธรูปโบราณนะครับ ประดิษฐานอยู่หนึ่งองค์นะครับ เป็นพระพุทธรูปนะครับ องค์ใหญ่มากเลยนะครับ อยู่ภายในถ้ำนะครับ แล้วก็มีหลังคาครอบไว้นะครับ นี่นะครับก็คือภาพบรรยากาศภายในโถงถ้ำนะครับ พระศรีอานนะครับ นี่นะครับก็จะมีลักษณะเป็นหินงอกหินย้อยนะครับ แล้วก็มีรูพรุนทางด้านบนนะครับ มีแสงลอดมาได้ตลอดเลยนะครับ นี่นะครับ แต่ว่าเมื่อเรามองไปทางด้านข้างครับ นี่นะครับ ด้านข้างของบริเวณที่ช่างประปาฉบับบ้านยืนอยู่นะครับ ก็มีขั้นบันไดลงไปอีกนะครับ เข้าไปในบริเวณถ้ำนะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆก็จะลงไปดูนะครับ ว่าด้านล่างจะมีอะไรอีกครับ เดี๋ยวตามไปรับชมเลยครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาเพื่อนๆนะครับ ลงมาอีก ชั้นหนึ่งนะครับ ของถ้ำพระศรีอานนะครับ เราก็ปีนป่ายกันลงมานะครับ อันนี้เป็นลักษณะ บันไดหินนะครับ ที่ค่อนข้างจะลงยากนิดนึงนะครับ เมื่อเพื่อนๆลงมาด้านในนะครับ ก็จะพบโถงถ้ำอีกโถงถ้ำหนึ่งนะครับ เป็นภาพลักษณะแบบนี้เลยนะครับ โถงถ้ำนี้จะไม่มีอะไรประดิษฐานอยู่นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นลักษณะโดยรอบนะครับ ของโถงถ้ำแห่งนี้นะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับ แล้วก็ด้านบนก็จะมีรูให้แสงส่องลงมาได้นะครับ นี่ครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ ลองเดินสำรวจดูนะครับ ก็ไม่พบอะไรอยู่ภายในบริเวณถ้ำนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ ก็จะเป็นซอกถ้ำเล็กๆนะครับ มีแสงสว่างนะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็ ลองมุดเข้าไปนะครับ ก็ไม่มีอะไรเช่นกันนะครับ นี่นะครับ ก็เป็นถ้ำล่างสุดนะครับ ของบริเวณถ้ำพระศรีอานนะครับ นี่ครับ เพื่อนๆที่มาเที่ยววัดถ้ำเขาย้อยนะครับ มาเดินชมถ้ำเขาย้อยนะครับ ก็สามารถเข้ามาชมภายในถ้ำพระศรีอานแห่งนี้ได้นะครับ เดี๋ยวช่างประปาฉบับบ้านๆก็จะออกจากบริเวณถ้ำนี้นะครับ แล้วก็ จะลงไปด้านล่างนะครับ สำหรับตอนนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวถ้ำเขาย้อยนะครับ หรือว่าวัดถ้ำเขาย้อยเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ในวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆก็พาไปชมถ้ำเขาย้อยนะครับ ถ้ำอู่ทอง ถ้ำสวรรค์ ถ้ำพระศรีอานนะครับ วันนี้เราไปกันมาหลายถ้ำนะครับ ก็เดินกันไปค่อนข้างเยอะนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ผ่านมาทางอำเภอเขาย้อยนะครับ จังหวัดเพชรบุรีนะครับ เพื่อนๆก็สามารถกด จี พี เอส มาได้เลยนะครับ ก็ค่อนข้างตรงนะครับสำหรับถ้ำเขาย้อยแห่งนี้นะครับ เพื่อนๆมาจอดรถบริเวณด้านหน้านะครับ แล้วก็สามารถขึ้นไปกราบไหว้พระนอนนะครับ ภายในถ้ำเขาย้อยนะครับ แล้วก็เดินออกมานะครับ ก็จะมีถ้ำต่างๆนะครับ ให้เพื่อนๆได้เข้าไปท่องเที่ยวนะครับ ก็บันไดเยอะๆแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆนะครับ ก็พาเพื่อนๆมาทัวร์วัดถ้ำเขาย้อยนะครับ หรือว่าถ้ำเขาย้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ไว้ในครั้งหน้านะครับ ช่างประปาฉบับบ้านๆจะพาเพื่อนๆไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ หรือทำอะไรที่มีสาระให้เพื่อนๆชมนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ